I ตามดูช็อตเด็ด Party Concert รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Starclub ทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับกำลังจะขึ้นเวทีพร้อมที่จะไปโชว์ให้กับแฟนคลับได้ดูกันแล้วนะครับ ใน Party Concert รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเหมือนได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญคือได้มาเจอเพื่อนๆด้วยครับ และแน่นอนนะครับว่าเซนจะเก็บภาพบรรยากาศและก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยไปฝากชาว Starclub แน่นอนครับ
อยากร้องอะไรร้องทำอะไร
โอ้ยอยากได้คนไม่ได้อยากได้สิ่งของ อ่ะ ชอบไหมแต่งตัวเยอะๆอย่างเงี้ย
ถามถามว่าร้อนไหม ร้อนครับผม ร้อนแซวเซนเยอะเกินไปละ ต่อไปนะครับแฟนคลับผมบอกเลยนะครับผมจะไม่ให้ลิศยืมเสื้อผ้าอีกแล้วครับผม
เรากลัวที่ไหนล่ะ
เออ แน่ใจ
เราก็มีคนซื้อเสื้อผ้าให้เราเต็มเลย
โอ้โห
เออ
คือพวกเราเนี่ยนะครับผมเปรียบเสมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ แล้วก็กินนอนมาด้วยกันตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์นะ นะฮะ
เออไม่ว่าจะเป็นใครคงไม่รู้หรอกนะครับว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจ แล้วก็พูดได้เต็มปากคือผมกับกัน แล้วก็ทุกคนในที่นี้จะไม่ลืมฤทธิ์
สวัสดีครับ
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจ โอบกอดทุกนาทีของเรา
ปล่อยให้รัก ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆถ้ามีโอกาสจะต้องกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังให้ได้แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รักทุกคนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Party รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับคงสนุกแล้วก็โดนใจหลาย ๆ คนแน่นอนนะครับ อย่างที่เราบอกไว้ว่ามันต้องแบบว่ามันสนุกแล้วก็ซึ้งแล้วก็มีความสุขกลับไปแน่นอนครับ